โอเคครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเชื้อสายอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็อยู่กับช่อง MAIQASMR เหมือนเดิมนะ PUBG Mobile เหมือนคลิปที่แล้วอะแค่อ่อนให้เฉยๆนะ อ่อนให้เฉยๆโอ้โหโอ้โห แจ้งเตือนมาเลยเอา วันนี้ผมมาเล่นกับพี่ข้างบ้านด้วยนะ เล่นกับ IQ เหมือนเดิม แล้ว IQ ก็ไม่พูดอะ ฮัลโหล IQ ฮัลโหล IQ มันอยู่ไหนวะ น่าจะคุยกับแม่อยู่
โอ้ยมีคนว่ะ
อะไรเนี่ย คอมเมนต์อะไรน่ะ ทำไมพี่มาร์ทกับเพื่อนไอคิวโหดจังครับ อ๋ออยู่แล้วครับ อยู่แล้วครับ
แยก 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 มีคนหนึ่งมีคนหนึ่ง
ไอคิวปิดไมค์ทำไมอะโหล ฝั่งนั้นมีคนไง เดี๋ยวฝั่งนี้ก่อน โอ้โห หมวกกับเกาะ สงสัยเอาไปยิงได้ เฮ้ย เดี๋ยว
M16
ตอนนี้มีอะไรก็ใช้ก่อนอะ ไอคิว ฮัลโหล motherfucker อยู่ไหน
เฮ้ยมาชาร์จได้ชาร์จนะ
ช้าไม่ได้ ช้าไม่เป็น
มีลูกซองไอ้สัส เอามาแย่งบ้านฟาร์มอีก
เอามาเข้าก่อนเด้อ
โอ้
เอ้า โดดได้แล้ว โอ้โห
เร็วไอ้มาร์ทเร็ว บอทบอท
แฮบ เจอบอทแล้ว เจอบอทแล้ว ไม่โดน
เออมาร์ทอย่ายิงเยอะตรงนู้นมีคนด้วย
เฮ้ย มีคนเดิน อ๋อ บอทดีกว่า
มีสไนขอนะ
ไอคิวเงียบทำไมวะ ไอคิวเงียบไปทำไมวะนะ เดี๋ยวเปิดให้ทุกคนดู ว่าไอคิวเงียบจริงๆ
เก็บระเบิดไว้ด้วย
ไอคิวเงียบจริงๆบอกเลย ขึ้นให้ดูอยู่ ฮัลโหลมาเด
เสียงใครวะ
อุ้ย อุ้ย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 ไม่ใช่บอทแล้วตอนนี้ไม่มีบอทแล้ว คนทั้งนั้น โอ้ย ด้านหน้าพี่ก้องชัวร์ๆเลย สวยพี่สวยสวยพี่สวย แต่หนึ่งสวยพี่สวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ใครยิงอ่ะ บนเขาชัวร์พี่ก้องเข้าบ้านก่อน
บนเขาบนเขา
เข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เอ้ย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 ไปแล้วจ้าเอ้ยไปตายตายตายพี่ก้องเข้าบ้านไปก่อน
เข้ายังไงเรามันเห็น
ขอปั๊มยาก่อน ไม่มี
มันมาแล้ว
โอ้เต็มเต็มหัว อะไร
โอ้-11
เราต้องมีอีกตา
จะลงไหน รถฮอกเลยไหม
ได้ไอคิว ไม่อยู่ในแมตเตสแล้วก็มาต่อยอีก คนทั้งหมดอ่ะ97คนอ่ะอยากโดนถมอยากโดนถมว่ะ โอ้มันบอกที่สโคยโง่โอ้ เอาแล้วเอาแล้วมันบอกอยากมาเจอที่สโคยโง่แบบนี้เลย ด่ามันก่อนด่ามันก่อน ฮัลโหลไอ้แก่ <laughs> ปิดไว้แล้วฮัลโหลไอ้แก่ ไอคิวได้ยินใช่ป่ะถ้าไอคิวเข้าดิสอะไอคิวเข้าดิสเลยถ้าไอคิวไอเนี่ย
เอาอย่ามาแย่งดิไปฟาร์มกับไอ้คิวโน้น
อ้าว ไอคิวเข้าดิสเลย ออกจากการโทรแล้วเข้าดิสเลยถ้าได้ยินนะ ไอคิวระวังเจอที่สโคโอเคไอคิวได้ยินแปลว่าไอคิวเข้าดิส โอเค เอาดิสค้างเอา ฮัลโหลไอคิวฮัลโหลไอคิว ได้ยินใช่ปะ ฮัลโหล
ได้ยิน
โอเคแล้วทำไมเปิดไมค์นั้นไม่ได้อะ
ไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีๆมันก็ดับ นี่เลยใช่ไหม
เดี๋ยวมาบอกว่าพี่ก้องบอกอะไรบ้างนะ
อืม
เฮ้ย
ยิงใครอ่ะ
เฮ้ยมีคนมามีคนอยู่ตรงม้ามีคนอยู่ตรงม้า แตก
แล้วก็
ปืนพกก็เสี่ยวได้ไอ้น้อง
ไม่มีรถมีรถ
ไปเอารถตัวเมื่อกี้มาที่ยิงอ่ะพี่ก้องบอก
โอเค เรามาให้
ไอคิวกำลังจะไปเอามาให้
ลำบากจริง
เดี๋ยวไปเพื่อน เผื่อตายหาตายโหง ระวังทิศ115.5 มิลลิเมตร
ๆไม่มี มีมิลลิเมตรด้วยใครจะไปเชื่อมิลลิเมตร
เอามานี่เดี๋ยวพี่ขับเอง
พี่ก้องบอกว่าเดี๋ยวพี่ก้องขับเอง โอ้
โอเค
เฮ้ยเฮ้ยมีคนมามีคนมา
ปาดออกมา
มามีคนมาข้างหน้าพี่เร็ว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 มาเลย
ไปหาพี่ก้องไปหาพี่ก้อง ขี่รถไปเลยขี่ อ๋ออ๋อเจ็บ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 แตกแตกแน่แน่แตกแน่แน่
เออคน ตายแล้วตายแล้ว
เนี่ยคนมาอีกแล้วโอ
มีคน้เดินตรงพี่ก้องเฮ้ยพี่ก้องน็อกพี่ก้องน็อก
ย
เอาพี่ก้องตายแล้ว
อ้าวพี่ก้องตาย
คนมาสามคน มาศพพี่ไปเลย
ฆ่าพี่ก้องมันฆ่าแอะ อ้าว
ทีมใน Facebook แล้วนะ แล้วใน YouTube ผมก็จะเอาไว้แค่ลงคลิปอย่างเดียวแค่นี้แหละ บอกแค่นี้แหละ
เข้าใจไหม
เข้าใจไหม
เข้าใจไหมเข้าไปดูด้วยเข้าไปดูด้วย
มีคนดูด้วยเหรอมึงอ่ะ
เข้าไปดูด้วยเข้าใจเปล่า
มีคนดูด้วยเหรอ
เพจสตรีมเกมมิ่งครับเพจสตรีมเกมมิ่ง
เอาไม่ใช่มันดีกว่า มันอยู่ไหนวะมันอยู่ไหนไม่ต้อง
โชว์ โชว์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 
มึงมีคนดูด้วยเหรอมาร์ท มาร์ท
ฮะ
มันนี่
มีคนดูด้วยเหรอ
มีที่ให้เล่น
สตรีมเหรอ
หมายถึงที่ทำอยู่เนี่ย
มี
มาตามมามีที่ให้เล่น จะทันเปล่าวะ
ฐาน
ขึ้นมานี่แล้ว
กำลังไป
ขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไป 4 3
ตรงไหนดีวะ
2 1กระโดดเลยได้ไม่ทันอะ
ฟาร์มไหมหรือว่าเมืองน้ำ
เอาสครู
ไมต้าแล้วกัน มิวต้า
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับอยากโดนถมที่เมืองน้ำครับ
เงียบกิ๊บ
<laughs> โอ้ไอไม่ถึง เอาไอคิวไปไหนวะ
เฮ้ยไปไกลเดี๋ยวโดนอีกอะ
ใช่
ความสงบสงบไหม
ปล่อยมัน
อ๋อสงบสงบ
มาร์ทเราต้องเล่นให้ได้ top 30ขึ้นไปนะเว้ย
โอเค
หืมลูกซอง ลูกซองต้องสองปืนเลยอะ
โอ้โหขอบวงพอดีเลยวะ
โอ้โห กระเป๋ายา ยาแม็ก ว้าว ลูกซอง เฮ้ย เจอคน ทิศ60 NE ทิศ60กำลังเดินอยู่ ไปบ้าน
คน
ปลอมปลอมปลอมไม่ใช่ คิด60 มี
อยู่ทิศ60ทิศ60อยู่หน้ามาเลยทิศ60เดินไปแล้ว เดินไปตรงทิศ65 แล้ว70 แล้วด้วย
โคตร ปล่อยมันปล่อยมัน
ขึ้นไปบนเขา
ตรงมาร์ทเหรอ
ใช่
โอ้ยโอ้ยข้างหลัง ข้างหลัง
กล้องระวัง
จะเอาเหรอจะเอาเหรอ จะเอาเหรอลูกโม่เอาเหรอ
เฮ้ย ลูกซอง100 เมตรโดนเฉยเลยว่ะ ลูกซอง 100 เมตร
เฮ้ยมาแต่แย่ง
ทำให้มันเจ็บไปเฉยไง เจ็บปังตาย
อ๋ออ๋อ พี่ควรต้องขอบคุณไหม
แต่มาร์ทก็เกือบอันนี้เหมือนกันนะ
โห ลูกโมไม่มีกระสุนด้วย
พี่ควรต้องขอบคุณไหม
มาร์ทมาเลขสองใช่ไหม
แล้วอย่าบอกนะแย่งฟาร์มโกดังอ่ะ
โกดังเอาแล้ว
นาน เลยวะ
หนักจัดอะ
วิ่งวิ่งไปไหนอะมาร์ท
วิ่งไปบอกแม่ แม่บอกรู้แล้ว แล้ววิ่งไปทำเพื่ออะไรไม่รู้
ไอ้นี่ฟาร์มไปยัง
ตรงไหน
เข้าวงก่อนไหม
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขายิงอะ
เฮ้ย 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 ลูกซอง100 เมตรโดนอะบอกเลย โอ้โหฝนตกอย่างหนักเลยว่ะ
มีคนด้านหลัง
อยากให้ใน Discord ได้ยินเสียงพี่ก้องว่ะ อุ้ย ตรงพี่ก้องมีคน
เรียบร้อยน็อก
ยิงอะไรกันนะ
ยิงคนยิงคน หิวของ หิวของ
นู่น
หิวของ
เฮ้ยเฮ้ยอย่าแย่งไอ้มาร์คอย่าแย่งเฮ้ย ไอ้คิว
ไอคิวอย่าแย่ง
โอ้โหมันแย่งยับเลยเฮ้ย
โอ้ไอคิวอย่าแย่งพี่เข้า
เหรอ
โอ้โหแล้วมันแย่งยับเลยอ่ะ
<laughs>
<laughs>
มารีปะวะหิวของอ่ะ มารีหิวของ
เตะออกห้องนะเว้ย
<laughs> เตะออกห้องเลย เขาจะโดนเตะออกห้องเลย โอเคเบบี้ก็ใจเย็นๆก่อน
มีมารยาทเปล่าวะ
ขนลุกเลยว่ะ
เล่นเป็นปะเนี่ย
มันเล่นเป็น
ตามกฎ ที่เขาเล่นกันคนยิงอะต้องเป็นคนเก็บก่อน
รอให้พี่เขาออกก่อนโอเค
ไอคิวอย่าไปแย่งนะ โอเคปะ
เหมือน
เอออะไรวะเนี่ย
เหมือนกันเลยไม่เหลืออะไรให้เลย
รอพี่เขาเก็บก่อนเผื่อมีของให้เรา
อืม
ไอ้มีมันเหลือให้อยู่แล้ว
มาไอ้ปืนนี้ใช้กระสุนอะไรอะเนี่ย
แต่ถ้ามันอย่างนั้นมันก็ไม่
เนี่ย
ไปไหน
ควรจะเหลือให้มันหรอก
เนี่ย
โยนมาดิโยนมาดิ
โอเค เนี่ย
น่าจะใช้กระสุนน้ำตาลอะ
โอเคกระสุนน้ำตาล มีปะ
ฮะ
มีสักอันไหม
ไม่มี
อ้าว
มีแต่กระสุนลูกซองกลับไปเนี่ย
ฝนหยุดแล้วว่ะมาร์ท ฝนหยุดแล้ว
เออว่ะ
นี่บ้าน
ฝนหยุดแล้วมาหนึ่งวิหายวับเลย เฮ้ยไอคิวขึ้นไปไงวะน่ะ
กระสุนน้ำตาลจริงด้วย คูณสี่โอ้โหพลาดได้ไงอ่ะไม่เจออ่ะ
ตามไม้มาร์ท
ไม่เจอไม่เจอตอนที่อันเนี้ย
ปล่อยเพื่อนไว้งั้นแหละ
มี red dot ป่ะมี red dot ป่ะ
ไม่มีเฮ้ยเสียงคนเสียงเท้า
สองตีน
เสียงเท้าวัด แตก
ใคร
มันแตกแล้ว
หิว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 
เหลือของให้อยู่ เอ้าสไนหายไปไหนสไน
ไอ้มาร์ทมา
ไปนึง
มาร์ทเอาสไนไปเหรอ
ไม่ เอาไปแต่มินิ
เออก็นั่นแหละ
<laughs> เขาบอกว่าหิวหิวหิว มาเอาดิเดี๋ยวให้คืนมา มาดิ
เออ <laughs> สไนอยู่ไหนวะ
อยู่นี่ไงโดดอยู่เนี่ย
เอาปืนลายแรกไหม อ้าว อ้าว เอาดิเอาดิ
ไม่เอาแล้ว
โห กระสุนมี200อ่ะ
โอ้โหกระสุนมาโคตรไม่มีเลย โคตรจนเลย
มีคูณสี่ เจอคูณสี่บอกด้วยนะมาร์ทพี่ใช้ SKS
กระสุนเขียวมีตั้ง200เอามา
ไอคิวมีคูณสี่ป่ะ
มีอันนึง
หมายถึงถ้าฟาร์มเจอ
ใส่กับสไนแล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ไม่แย่งของหรอก
โอเคโอเค
โอเคเคเค
โอเคโอเคโอเค แตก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 
เราแตกเราแตก รถมาอู้
เลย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 
ประตู เว้ย ไปเลย
เอ้ยรอด้วย
<laughs>
จะได้ขึ้นไหมน่ะ
ขึ้นรถดิเฮ้ย
ไป
ขึ้นรถ
ยิงเพื่อ
โผล่หัวออกมาไม่ได้อะ เอ้ยบอกพี่ก้องนี้ขอไปเอารถคันโน้นขอไปเอารถคันโน้น
เอ้ยพี่ก้องไอคิวบอกว่าขอไปรถคันโน้นขอไปเอารถคันโน้นคันด้านหลังอะ เอาก็ขับไปดิ
เออเดี๋ยววิ่งไป ไม่เป็นไรเดี๋ยววิ่งไป
ระวังตายนะ
เออจะระวัง
ใครเปิดลำโพงในรถวะ แตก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  โอ้ระเบิดควัน เล่นกับพี่ก้องนี่สำคัญมากเลยระเบิดควัน
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่อ่ะอันดับ
เฮ้ย อยากไปขี่คันเดียวแล้วกลับไอคิว เอา
เป็นเปล่า
ไอคิวอยู่เฉย
น่ะ
ซิ่งเลยเออไปเลยไปเลย
มานี่มานี่
เอาให้หมดเอาให้หมดเลย
มันต้องอย่างนี้
เอาให้หมดเลย
เฮ้ย ระวังเฮ้ยมีคน
เออยิง ยิงดิยิงล้อหน้าดิ
อ๋อไม่ฟัง
ลงก่อนลงก่อน
จะยิงทำไมเฮ้ย เอาปาระเบิดนะเว้ย ปาระเบิดไปแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โห เข้าบ้าน เข้าบ้านเลยอ้าวเฮ้ย
โอ้ย
เข้าบ้านเลย
เล่นแล้วไม่ฟัง
เฮ้ยโดนด่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้มาร์ท
ใครด่า
คนเฮ้ยไปหลังรถเร็ว
มีคนยิงอ่ะ
โอ้ติดบั๊กตาย ติดบั๊กตายเฉยเลย
อ้าวเพื่อนทำอะไรอยู่น่ะ
ไอคิวทำไรไอคิวไปชุบดิ
ทุบใครอ๋อพี่เขา
ระวังระวังระวัง เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ย
มันมาแล้ว
แล้วมันคนดีแล้วไม่โดนเลสโซนลงหรอก
สักพักโดนแล้วส่งลงตาย
อ้าว
กูบอกแล้ว <laughs> โอ้เอาคน
อ้าว
โดนเลสโซนลงตาย
ตายหัดในห้อง
ไม่หรอไม่หรอ
จบคลิปยัง เอาละ จบคลิปเลยนะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ไปตัดต่อก่อนละน้องๆหนูๆใครชอบก็กดไลค์กด subscribe กดแชร์ กดแม่ให้หมดเลยเดี๋ยวผมจะลิงก์ใต้คลิปเป็นที่ผมจะไป stream นะใต้คลิปเลย กดเข้าไปใต้คลิปเลย โอเคนะ บ๊ายบาย